อ่ะเด็กๆแนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา
bxd
แล้ว
ชาลีค่ะ
มิวมิวค่ะ
คิมมี่ค่ะ
ซันนี่ค่ะ
เอมี่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
พูดถึงโชว์เมื่อกี้หน่อย มันมันได้โชว์ความเป็นเราความเป็นแต่ละคนยังไงบ้างเราเราเรา
ก็หนูคิดว่ามันแสดงความเป็นตัวเราได้ครบทั้งหมดเลย
ใช่
เพราะว่ามันมีแบบว่าท่อนที่เราได้โชว์ทั้งแรปทั้งเต้นทั้งร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คิดว่าได้โชว์ character ของพวกเราอย่างชัดเจนมากๆ ผ่านเพลง Just Dance ของพวกเรา
ด้วยความที่แบบ character ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ เรามี character ที่โดดเด่นกันในแต่ละทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้แสดงความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะในเพลง Just Dance
ก็ตามคอนเซปต์วงเลยค่ะ ซึ่งคำว่า bxd นะคะ มาจากคำว่า Born Never Die ค่ะ ซึ่งมันมาจากการรวมตัวกันของพวกเราทั้ง ห้า คนเนาะ ซึ่งเหมือนเปรียบเสมือนเป็นดอกไม้ทั้ง ห้า ชนิดนะคะ ซึ่งดอกไม้มันอาจจะดูบอบบางใช่ไหมคะ แต่ที่จริงเนี่ยมันแข็งแกร่งแล้วก็มีพิษร้ายแรงถึงตายได้
ใช่
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีดอกไม้ประจำตัวด้วยค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวแนะนำเลยเนาะ เริ่มจากเอมี่บ้างค่ะ
ได้
ค่ะ
ดอกไม้
ของหนูนะคะเป็นดอกไม้ wolfsbane ค่ะ wolfsbane เป็นดอกไม้สีม่วงคล้ายๆแบบดอกกล้วยไม้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามีพิษร้ายแรงมากค่ะ ใช่
ส่วนของหนูนะคะ ชื่อดอกไม้ Snakehead ค่ะ จะมีเอ่อลวดลายเป็น chessboard แล้วก็มีพิษเทียบเท่ากับงูพิษเลยค่ะ
ค่ะของหนูชื่อว่าดอก Lily of the Valley นะคะ เป็นดอกลิลลี่สีขาวค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ แต่ว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะหัวใจบีบตัวแรง
โอ้โห
ส่วนของหนูนะคะ ชื่อว่า Deadly Nightshade หรือว่า Belladonna ค่ะ ซึ่งก็คล้ายๆกับเพื่อนๆเลยค่ะ พอกินเข้าไปจะรู้สึกร้อนเหมือนลาวา แล้วก็ตายเหมือนกันค่ะถ้ากิน
ของหนูนะคะ Black Eyed Susan หรือว่านันตาของปีศาจค่ะ คือมันเป็นสีเหลืองสดใสก็เหมือนกันหนู แล้วก็มันก็ถึงตายได้ค่ะ ใช่
ก็คือรวมๆกันแล้วพวกเราเป็นดอกไม้ที่สวยงามแต่ว่ามีความแข็งแรงแล้วก็อันตรายมากใช่
อันตราย ใช่
girl group ก็มีเยอะจุดขายของวงที่รู้สึกว่าโอเคเราจะต่างเราจะเด่นเรื่องอะไรดี
อืมน่าจะเป็นความแตกต่างที่
character
ใช่
ลงตัวของพวก
ใช่
ของแต่ละ
เรา
ใช่
คน
ใช่เหมือน character ของพวกเรามันโดดเด่นคิดว่าตรงเนี้ยคือเราแบบสามารถแสดงมันออกมาได้ดี
ใช่ค่ะ
อย่างหนูก็แบบขี้เล่นอะไรอย่างนี้
เอ
ใช่
ประมาณนั้นค่ะ
อ
นี่ก็จะลึกลับหน่อย
ใช่
ใช่เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็ ได้
feminine
สุดสวยของเรา
เท่ แรปเปอร์ของเรา
สดใสร่าเริง energy เยอะใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เรื่องเพลงล่ะ
ให้ซันนี่ลองบอกเรื่องเพลงบ้าง
ก็ค่ะเพลง Just Dance ของพวกเรานะคะ เป็นเพลงแนวใหม่ เป็นเพลงออกแนวเป็น electropop ค่ะ แล้วเนื้อหาของเพลงเนี่ย ก็จะค่อนข้างเหมือนหนักแน่นมากๆเลย ก็คืออยากให้ทุกคนเอ่อรักตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้เป็นถึงที่สุดค่ะ
เด็กๆรู้สึกว่าแบบมันจะมันจะ go inter ไปยังไง T-pop ของเราอะไรเงี้ยเออไปยังไงดีอะไรเงี้ยเวลาเห็นเราเห็นพี่ๆเนาะมีคนลง collab เออหรือว่าเพลงภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เพลงของพวกเราก็คือเปิดมาด้วยเพลงภาษาอังกฤษหมดเลยคิดว่ามันเป็นการ
ใช่ค่ะ
go inter ได้ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าทุกประเทศก็สามารถฟังได้
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเข้าใจเนื้อหาไปกับพวกเราได้ว่าเรา ต้องการสื่อสารอะไร แล้วก็คอนเซ็ปต์ของพวกเราเป็นยังไง เพราะว่าทั้งดอกไม้แล้วก็ทั้งภาษาอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถแบบสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วก็ go inter ได้
สรุปเป็นสากลไปเลยฮะ
ใช่
ไม่ไม่ร้องไทยแล้วเหรอ
มีมี
ต้องรอติดตาม
อาจจะมีอาจจะมี
รอติดตามเลย
อาจจะ อาจจะมีค่ะ
มีไหมเดี๋ยวค่อยฮะ
ใช่
ใช่
คือเราเน้นสากลไปก่อนเลย
ยังไม่บอกแล้วกันดีกว่า
อ่า
แต่ว่ามันมีให้ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่
โอเคโอเคนะคะ
เอาฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆหน่อยลูก
ได้ค่ะ พวกเรา bxd นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่วันนี้ทุกคนมาดูพวกเรานะคะ แล้วก็ขอให้พวกเรา bxd อยู่ในอ้อมอกอ้อมกอดของทุกคนนะคะ แล้วก็
เอา
ฝากติดตาม bxd นะคะ ทางทุกโซเชียลมีเดียนะคะ ทั้ง YouTube Instagram ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เพลง Just Dance ของพวกเราปล่อยแล้วนะคะ มีทั้ง Behind the Scene มีทั้ง Dance Perform นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ